สวัสดีค่ะเด็กๆ ป ห้า ทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันในเรื่อง การวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากเรื่องที่ฟังและดูในชีวิตประจำวัน เรามาดูจุดประสงค์ของเรื่องนี้นะคะ หนึ่ง สรุปแนวทางการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากข่าวหรือเหตุการณ์ที่ฟังหรือดูในชีวิตประจำวัน สอง ฟังข่าวหรือเหตุการณ์แล้ววิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของข่าวหรือเหตุการณ์ที่ฟังหรือดู สาม เห็นความสำคัญของการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากข่าวหรือเหตุการณ์ที่ฟังหรือดูในชีวิตประจำวันได้ สาระสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ การวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของข่าว ต้องดูการเล่าเหตุการณ์ตามลำดับตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ปิดบังที่มาสถานที่ เวลา และบุคคลที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ทราบรายละเอียดที่ชัดเจน ทีนี้เรามาดูนะคะ การวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือ เรามาดูคำว่าความน่าเชื่อถือคืออะไร ความน่าเชื่อถือก็คือ สิ่งที่เชื่อถือได้จะแม่นยำ สามารถทำซ้ำได้ คงเส้นคงวาแน่นอนไม่ผิดพลาด ทีนี้เรามาดูหลักการวิเคราะห์นะคะ หนึ่ง สื่อต้องมีหลักฐานอ้างอิงชัดเจนนะคะ มีที่ไปที่มา สอง ภาษาตรงไปตรงมาไม่มีลักษณะชวนเชื่อ ข้อ สาม หากเป็นข่าวต้องลำดับเหตุการณ์ให้เข้าใจ ตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีอำพราง สี่ หากมีการแสดงความคิดเห็นประกอบ ต้องพิจารณาเหตุผลตามความเป็นจริง คุณครูจะให้นักเรียนวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือบทความเรื่อง กินเมล็ดสบู่ดำทำให้อาเจียนท้องเดินจนถึงเสียชีวิต อยู่ในภาคผนวกหน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบหก นะคะ ในหัวข้อที่กำหนดได้แก่ เนื้อหามีหลักฐานอ้างอิงหรือไม่อย่างไร ในเนื้อเรื่องนะคะ เขาบอกหลักฐานอ้างอิงหรือไม่นะคะ นักเรียนก็บอกมานะคะ ถ้าเขาบอกที่มาสถานที่เวลานักเรียนก็เขียนมาเลยนะคะ ต่อมาการลำดับเหตุการณ์ การลำดับเหตุการณ์ของเขาเป็นยังไงบ้างคะ เล่าตามลำดับหรือเปล่านะคะ มีการให้รายละเอียดชัดเจนไหม นักเรียนก็เขียนมานะคะ ต่อมาความน่าเชื่อถือของเรื่องแล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะ ความน่าเชื่อถือของเรื่องน่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอะไรถึงน่าเชื่อถือนะคะ มีใครนะคะ เป็นบุคคลที่เกี่ยวข้อง ต่อมาประโยชน์ที่ได้จากเรื่องนะคะ ก็คือได้ความรู้เกี่ยวกับอะไรในเรื่องที่เราอ่านนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ ความคิดเห็นจากการฟังข่าวหรือว่าความคิดเห็นจากการฟังเรื่องนี้นะคะ ก็คือนักเรียนอาจจะตอบว่าบางสิ่งที่อยู่รอบตัวเราอาจจะมีอันตรายโดยที่เราไม่รู้ หากสิ่งใดที่เราไม่รู้จักหรือไม่แน่ใจ อาจจะควรถามผู้ใหญ่ก่อนอย่างนี้นะคะ แนวทางการตอบ อยู่ในหน้า เก้าสิบเอ็ด นะคะ แบบฝึกหัดของเราในวันนี้คุณครูจะให้เราทำอยู่ในหน้า เก้าสิบเอ็ด นะคะ สุดท้ายนะคะ สรุปความรู้ การวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของข่าวนะคะ ต้องดูการเล่าเหตุการณ์ตามลำดับ ตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ปิดบังที่มา สถานที่เวลา และบุคคลที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ทราบรายละเอียดที่ชัดเจนค่ะ